คงไม่ต้องเล่าย้อนหลังกันแล้วล่ะครับกับกรณีของ Johnny Depp นะครับที่มีปัญหากับสื่อใหญ่อย่าง The Sun จนถึงขั้น The Sun พาดหัวข่าวว่า Johnny Depp เป็น Wife Beater แล้วกำลังจะหมดอนาคตในวงการบันเทิงครับ ซึ่งไอ้เรื่อง Johnny Depp เองจะหมดอนาคตหรือไม่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่องานต่อๆไปของ Johnny Depp อย่างไรอันนี้เราคงต้องรอดูในเรื่องของอนาคตต่อไปอย่างเดียวละครับไม่สามารถสรุปอะไรณวันนี้ได้ครับ รู้แต่เพียงว่าถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตนะครับเรื่องราวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกกับดาราใหญ่อย่าง Johnny Depp คนเดียวครับมันเคยเกิดขึ้นแล้วใน Hollywood หลายต่อหลายครั้งแล้วดาราแต่ละคนที่เกิดข่าวฉาวขึ้นระหว่างที่ตัวเองกำลังมีชื่อเสียงก็เรียกได้ว่าแทบจะใช้คำว่าหมดอนาคตเลยก็ได้ครับ คนแรกที่ดูชื่อจะเข้ากับหัวข้อนี้มากๆก็คือคนนี้เลยครับชาลีชีน พระเอกรุ่นใหญ่ที่เข้าวงการมาตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับพฤติกรรมแกนี่สุดเหวี่ยงจริงๆครับทั้งเรื่องเหล้าเรื่องยาเรื่องผู้หญิงเรียกว่าตอนชาลีชีนหนุ่มๆเนี่ยมีเรื่องให้สื่อพาดหัวกันไม่พักเลยครับเจ้าตัวผ่านการแต่งงานมาแล้วถึง3ครั้งแต่ละครั้งชีวิตคู่ของชาลีชีนจบไม่สวยเลยครับซึ่งกรณีที่รุนแรงที่สุดและแทบจะกลายเป็นการตัดอนาคตของชาลีชีนในวงการบันเทิงไปเลยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2010 ครับ เมื่อศาลตัดสินว่าเจ้าตัวผิดจริงในข้อหากระทำความรุนแรงในครอบครัวด้วยการลงมือทำร้ายบรุกมุลเลอร์ภรรยาที่แต่งงานกันมาได้เพียงแค่ 9 เดือนเท่านั้นครับทำให้ชาลีชีนโดนขุดไปจนถึงคดีก่อนหน้าครับในปี 1997 ที่เจ้าตัวทำร้ายแฟนสาวที่มีชื่อว่าบริตานีแอชแลนด์รวมไปถึงถูกกล่าวหาว่าทำร้ายอดีตภรรยาที่เป็นนักแสดงสาวอย่างเดนิสริชาร์ดว่าทำร้ายร่างกายเธอครับจนทำให้ทั้งสองคนต้องยุติชีวิตคู่ลงครับโดยการที่ฝ่ายหญิงฟ้องหย่าขณะที่กำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่2ของทั้งคู่อยู่ งานนี้ไม่ใช่แค่บรรดาหญิงสาวคนรักเท่านั้นนะครับที่มีข่าวว่าชาลีชีนทำร้ายร่างกายแต่ยังมีคำกล่าวจากหญิงบริการที่เคยใกล้ชิดจนไปถึงเพื่อนร่วมงานในกองถ่าย Two and a Half Men ที่ชาลีชีนทำพฤติกรรมแบบดูหมิ่นเหยียดเชื้อชาติจนถูกแบนเลิกจ้างครับซึ่งหลังจากแกถูกถอดออกจาก Two and a Half Men ไปแล้วนะครับก็แทบจะไม่มีผู้สร้างหน้าไหนกล้าหยิบยื่นงานให้ชาลีชีนอีกเลยครับ จนในปี 2015 นะครับ เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองมีเลือดเป็นผลบวกครับ ติดเชื้อ HIV มานานประมาณ 4 ปีครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดชาลีชีนเพิ่งจะพบรักครั้งใหม่กับจูเลียสแตมเบลอร์ครับ พี่เลี้ยงของลูกสาวทั้งสองคนของเขาเอง ซึ่งอายุน้อยกว่าชาลีชีน 27 ปีครับ โดยฝ่ายหญิงยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีความกลัวหรือว่ากังวลในเรื่องการติดเชื้อของชาลีชีน รวมทั้งพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง เพราะว่าชาลีชีนได้ปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วครับ เลิกดื่มเลิกปาร์ตี้ แล้วหันมาดูแลสุขภาพอย่างเคร่งครัดครับ ชื่อต่อมาแน่นอนครับ พูดถึงเรื่องนี้มันต้องมีเมลกิฟสันครับ หลังจากกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในการรับบทนำในเรื่อง Mad Max มาแล้วนะครับชีวิตในฮอลลีวูดของเมลกิฟสันก็ดูจะรุ่งมากๆนะครับ แต่อนาคตที่มันเหมือนจะดูรุ่งโรจน์สุดๆของเมลกิฟสันในฮอลลีวูดกลับพังคลืนลงมาในปี 2006 ครับหลังจากที่เจ้าตัวถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมติดเหล้าทำร้ายร่างกายภรรยาเหยียดเพศหญิงแล้วยังเหยียดเชื้อชาติยิวอีกด้วยครับ ซึ่งในเดือนกรกฎาคมปีนั้นนะครับเมลกิฟสันถูกเจ้าหน้าที่เรียกให้จอดเพราะว่าเมาแล้วขับครับเขาไม่เพียงแต่จะขัดขืนการจับกุมนะครับเจ้าตัวยังพูดจาเหยียดหยามดูถูกเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนยิวครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงไหนจะบันดาลโทสะชกปาปารัสซี่แค่นั้นไม่พอครับปี 2010 ยังเจอข้อหาทำร้ายร่างกายภรรยาสาวซึ่งถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงครับนำมาซึ่งการหย่าร้างแล้วก็กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียที่สุดในฮอลลีวูดคนหนึ่งครับเรียกว่าเราแทบจะไม่เห็นผลงานของเมลกิฟสันอีกเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับระยะหลังๆเราก็พอจะเห็นเมลกิฟสันโผล่หน้ามาบ้างครับเรียกว่าน่าจะพยายามปรับปรุงพฤติกรรมนะครับเพื่อให้ได้พื้นที่ยืนในฮอลลีวูดของตัวเองกลับมาครับ ชอนเพนเป็นอีกคนครับที่โด่งดังในเรื่องนี้เหลือเกินครับเรียกว่าไม่แพ้ชื่อเสียงหรือว่าความสามารถในการแสดงของแกเลยครับ เจ้าตัวเนี่ยเป็นข่าวตลอดเวลาครับกับกรณีของการทำร้ายร่างกายบีบคอชกต่อยปาปารัสซี่หรือก็เป็นนักแสดงที่หัวร้อนมากๆครับแถมยังมีประวัติไม่ค่อยดีครับอย่างปี 1989 ตอนเจ้าตัวใช้ชีวิตคู่อยู่กับราชินีเพลงป๊อปอย่างมาดอนน่าเนี่ยมีข่าวครับว่าวันหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ทะเลาะกันฝ่ายหญิงพยายามจะหนีออกจากบ้านแต่ชอนเพนจับเธอมัดไว้กับเก้าอี้ยาวนานถึง 9 ชั่วโมงครับแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันด้วยครับ หรือกระทั่งวันในปี 1986 นะครับชอนเพนเคยใช้ไม้เบสบอลตีมาดอนน่าจนต้องหามเข้าโรงพยาบาลอีกด้วยครับแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วมาดอนน่าก็ให้การปฏิเสธเรื่องดังกล่าวในศาลเพื่อแก้ต่างให้กับชอนเพนครับ อีกคนหนึ่งครับมิกกี้รูคครับตอนหนุ่มๆเนี่ยมิกกี้รูคต้องถือว่าเป็นนักแสดงสุดฮอตนะครับแต่จนกระทั่งปี 1994 เจ้าตัวมีข่าวว่าลงมือทำร้ายร่างกายภรรยาครับถึงแม้ว่าตอนนั้นจะไม่ได้รับโทษทัณฑ์นะครับแต่ภาพลักษณ์แกเสียมากๆครับทำให้งานหดแทบจะหายเกลี้ยงเลยครับหลังจากนั้นปี 2007 เนี่ยมิกกี้รูคยังโดนข้อหาเมาแล้วขับอีกครับกว่าจะกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งก็ตอนได้โอกาสเล่นหนังเรื่อง The Wrestler ในปี 2009 ครับซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าการกู้ภาพลักษณ์ดีๆให้กลับมาเป็นที่รักของคนหมู่มากเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับเพราะมิกกี้รูคก็ไม่เคยกลับมายืนในจุดที่เป็นที่รักเหมือนตอนสมัยเป็นหนุ่มอีกเลยครับ ซึ่งนอกจากดาราที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับ มีนักแสดงฮอลลีวูดอีกหลายคนครับที่ถูกบันทึกเอาไว้ว่าเคยใช้ความรุนแรงกับคนที่ตัวเองรักครับ ทั้งไมเคิลฟาสเบนเดอร์ที่เคยต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายอดีตคนรักอย่างหนักมือเลยครับ โดยฝ่ายหญิงเองพยายามจะแก้ต่างให้กับไมเคิลฟาสเบนเดอร์ครับว่าเขาทำไปเพราะความมึนเมา แต่ร่องรอยความบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเรียกว่าจนถึงทุกวันนี้ฝ่ายหญิงยังมีอาการที่หัวเข่าเรื้อรังอยู่เลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อดีตคนรักของไมเคิลฟาสเบนเดอร์อย่างซาน่าวินแอนดรูส์ก็ตัดสินใจยกฟ้องถอนฟ้องคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอไม่ต้องการจะทำลายอาชีพของคนที่เธอเคยรักครับ หรือว่าจอชโบรลินเองก็เคยถูกจับกุมในข้อหาใช้ความรุนแรงกับครอบครัวในปี 2004 นะครับ โดยตัวภรรยาเองเป็นผู้แจ้งความครับในตอนตี 4สุดท้ายก็ประกันตัวกันออกมาเองครับด้วยเงินประมาณ 20,000 ดอลลาร์หรือว่า 600,000 บาทครับ โดยฝ่ายหญิงบอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องของการเข้าใจผิด แล้วก็สามีภรรยาก็กลับมาหวานชื่นกันอีกครั้งครับ ก่อนที่สุดท้ายหลังจากนั้น 10 ปี ทั้งคู่จะตัดสินใจเลิกรากันไปในปี 2013 ครับ แกรี่โอแมนเองก็เคยมีเรื่องแบบนี้ครับ นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างแกรี่โอแมนเคยโดนกรณีทุบตีภรรยาด้วยโทรศัพท์ครับ แล้วบังคับบีบคอเธอในปี 2011 ครับอเล็กซ์บอลวินเองก็มีครับ ถูกกล่าวหาโดยอดีตภรรยาอย่างคิมแบซิงเจอร์ ว่าเขาทำร้ายร่างกายเธออย่างหนัก ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายอมรับในการสัมภาษณ์ณเวลานั้นครับว่า ตอนนั้นในตัวเขาเองมีความคิดที่จะฆ่าเธอด้วยการใช้ไม้เบสบอลตีให้ตายไปจริงๆครับ หรือนิโคลัสเคจเองในปี 2011 เนี่ยก็เคยถูกจับกุมในข้อหาการใช้ความรุนแรง และก่อกวนความสงบครับ พยานในที่เกิดเหตุเล่านะครับว่านิโคลัสเคจผลักภรรยาที่ด้านนอกร้านสักครับ แล้วก็ยังลามไปทุบตีรถที่อยู่ในบริเวณนั้น จนเสียหายไปหลายต่อหลายคันครับ กรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับของเหตุการณ์คนดังในฮอลลีวูดที่มีการใช้ความรุนแรงครับ ทั้งหมดนี้หลายครั้งเกิดเป็นคดีความฟ้องร้องกันนะครับ ในขณะที่ก็อีกหลายครั้งเหมือนกันครับที่ทุกอย่างจบลงด้วยการถอนฟ้อง เพราะว่าคู่กรณีเป็นห่วงในอนาคตของคนที่ตัวเองเคยรักครับ แต่กรณีทั้งหมดนี้มันยืนยันกับเราครับว่า เรื่องแบบนี้ลองเกิดขึ้นกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็จะสลัดมันให้หลุด หรือว่าจะลบภาพตัวเองที่เคยเป็นแบบนั้นในใจของคนทั่วโลกไปให้หมดให้ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ฉะนั้นกลับไปตั้งต้นใหม่เลยครับ เรื่องแบบนี้ไม่ยากครับ ถ้าไม่อยากให้ติดตัวก็อย่าให้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นก็เท่านั้นเองครับ